ทำไมมันสวยอย่างนี้ สวยไม่มีคำบรรยาย ตอนแรกเราไปตรงนู้นนะคะ มันเป็น private ก็คือส่วนที่ส่วนบุคคลนะ แต่ว่าพี่เขาซื้อบ้านอยู่ที่นี่ สามารถเข้าไปได้นะคะ นี่สองคนสองกลุ่มแล้วนะคะ บ้านเขาอยู่ข้างบน สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นเขาอีกฝั่งหนึ่งนะคะโอ้คือเดินมามันสวยมากจริงอะทุกคน และที่จะเสียใจที่สุดก็คือแบตเตอรี่ของช่อเนี่ยมันจะหมดอ๋อ พี่หนูบอกว่าตรงนี้เราสามารถเดินไปได้นะคะ ตรงเนี้ยนางบอกว่าสามารถเดินข้ามไปอีกเกาะหนึ่งได้ ถ้าน้ำลงนะ โอ้โห สวยมาก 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 มันไม่มีอะไรจะพูดแล้ว สามคำเหมือนเดิมค่ะ OMG ไม่ใช่ติดวาเซนอ่ะ พูดได้ค่ะ
นี่คุณช่อมาผิดทาง
จริงเหรอคะ
นี่ทางมัน เมื่อกี้กลุ่ม5คนเขายืนดูอันนี้
มีคำ อะไรคะ
รอยเท้า
เฮ้ย รอยเท้าอะไรอ่ะพี่
นี่ไง
หมา
ไม่น่าจะใช่หมา มันใหญ่มากเลยนะ 1 2 3 4 5
หมี อะไร ฮะ บายจริงเหรอเบบอ๋อสวยจังเลย มันไม่มีคำบรรยายแล้วพี่ หนูขอแค่3คำ MOG
MOG
MOG อย่างเดียว ตั้งแต่ซื้อกับข้าวเสร็จแล้วก็ขับมา หนูก็จะพูดอย่างเงี้ยแฟนหนูบอกว่าพูดคำอื่นสิพูดอยู่3คำแค่นั้นแหละ MOG
MOG
คือมันสวยมากจริงๆค่ะ
เดี๋ยวสะพานไม้นู้นหนูยังไม่พาไปนะหนูจะพาไปออกเส้นนี้
ไหนคะ สะพานไม้ไหน
นู่นข้างหน้านู่นสะพานไม้ข้างหน้านู่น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 สะพานไม้ข้างหน้า
โอ้นู่นเหรอคะ
ใช่หนูจะยังไม่พาไปฝั่งนู้นหนูจะพาไปฝั่งนี้
โอ้ my god
กว้างใหญ่มาก
OMG แล้ว โอ้ OMG สวยมาก สวยมากจริงๆค่ะ อยู่นี่สักอาทิตย์หนึ่งนี้คงจะเดินทั่วไหมคะ คิดว่าจะเดินทั่วไหม ก็ต้องข้ามไปฝั่งกันนู้นอีกอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าทั่วหรือเปล่านะนู่นไงก็ที่ทำวัวอยู่บนเขานู่น มันย้ายไปที่ไปเรื่อย
อ๋อ อันนี้คือเขาย้ายเองหรือว่ามีคนเอาเขาไปไว้คะ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันย้ายที่ไปเรื่อย แพะมันก็ย้ายที่ไปเรื่อย
อ๋อ
ไป
พี่หนู ถ้าพี่บอกว่าตรงแหว่งเนี่ยสามารถเดินไปได้เรือข้ามมาได้เหรอคะ
นู่นไง เดินไปได้ เนี่ยแหว่งเนี้ยนี่ไงมีป้ายอยู่อ่ะ
ใช่ค่ะ
เดินขึ้นไปแล้วอ่ะนู่นไงหาดคนอยู่ตรงนั้นอ่ะ มีหาดอยู่
อ๋อ
เพื่อนคนแก่เขาไปมาแล้วแต่หนูยังไม่เคยไป
เท่าเข่าของเขานี่ไม่ใช่เท่าเอวของเราเหรอคะ
เนี่ยแหว่งเนี่ย
เออมันก็ไกลมันก็
หนูไม่มีเพื่อนหนูก็เลยไม่อยากจะไปฝั่งนู้นคนเดียวหนูก็อยู่แต่ทางนี้
อ๋อ
หนูก็เดินของหนู
สวยมากเลยถึงมันจะเป็นแค่หินนะแต่มันก็สวยอะค่ะสวยมากจริงๆอะพี่หนุ่ม
เป็นภูเขาหินล้อมรอบ
โอ้เนาะมึงอย่ามาสวีทกันแถวนี้นะอิจฉา อิจฉา อารมณ์เสีย เห็นคนรักกันไม่ได้อิจฉา
Thank you กว้างมากพ่อจริงๆกว้างใหญ่ไพศาลหนูยังเดินไม่ทั่วเลยหนูอยู่นี่5 ปีอะ ตอนหนูมาใหม่ๆหนูหาทางกลับบ้านไม่เจอเพราะมองมาทางไหนหินก็เหมือนกันหมด เดินข้างล่างหรือเดินข้างบนก็ได้ หนูมาเก็บหอยนางรมแถวนี้แหละ แล้วหิ้วกลับบ้านไปไม่ไหวมันหนัก
เอ็นดู สวยจริงๆ สวยมาก ทักษมิแก
หนูถ่ายรูปคู่ให้
ถ่ายวิดีโอค่ะพี่หนูสีมันลูกมันน่ากินมากอ่ะ
พูดให้ หนูอยาก ทดลองอยู่แล้วแต่หนูว่ากินไม่ได้
อ๋อ กินไม่ได้นะคะมันเป็นยังไง โอ้ลูกมันก็